กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้พอเที่ยงได้เดินทางมาอำเภอตาลสุมเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลนี่แหละครับผมมาติดตามตัวเลขกับนาแต่พอเที่ยงก็เลยมีโอกาสเดินทาง แวะเข้าไปหาน้องกุหลาบ ซึ่งเพิ่นเป็นเด็กพิเศษครับผมพอเที่ยงได้เคยได้เฮ็ดคลิปกันลงไปครั้งหนึ่งแต่นานแล้วครับ ปรากฏว่างวดนั้นเฉียดแต้มหนึ่ง เฉียดแต้มหนึ่งครับพอเที่ยงเดินทางมาทางตาลสุมมาหาติดตามตัวเลขน้ำนาแต่ก็เลยต้องแวะมาหาน้องกุหลาบอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราไปฟังเบิ่งกับน้องกุหลาบ ไปฟังบ่ได้ครับเพราะเพิ่นบอกบ่ได้เนาะเพิ่นเป็นเด็กพิเศษที่บอกบ่ได้แต่สามารถเขียนได้ครับผมเขียนได้ใจเพิ่นเขียนตัวเลขให้เบิ่งลองเบิ่งครับบ่แน่งวดก่อนเฉียดไปแต้มหนึงงวดนี้อาจจะเข้าตรงๆก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะไปครับไปเบิ่งนํกันเลยว่างวดนี้น้องกุหลาบจะเขียนให้ตัวใดให้ท่านผู้ชมแฟนช่องได้ไปเสี่ยงโชคเบิ่งเนาะครับผมเนาะไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับผม เนาะ ก็ห่างหายโดนเตือนแล้วครับเฮาได้มาติดตามตัวเลขกับน้องกุหลาบครับผม
เอาคือบ่ทายล่ะบัดนี้เอา
น้องกุหลาบเพิ่นเป็นเด็กพิเศษครับผมที่เพิ่นบอกบ่ได้ครับผม แต่ว่าเพิ่นก็ยังไปโรงเรียนอยู่เด้ครับท่านผู้ชม ยังไปโรงเรียนขึ้นป.4 แล้วแต่มื้อนี้พอดีไปหลงน้องเฒ่ากันกับหมู่บัดนี้ น้องเฒ่าเพิ่นแบบสวยงามมีแนวสอดแบบดี แต่ของหมู่บ่มีแนวสอดเลยเครียดเลยบ่ไปว่าซั่น <laughs> เลยบ่ไปเนาะแต่มาสอบถามเบิ่งให้น้องกุหลาบเขียนเลขให้ครับท่านผู้ชมเนาะไผมากก็ค่อยเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับบ่มากก็ให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานน้องกุหลาบครับผมเพิ่นเป็นเด็กพิเศษ เพิ่นจะบอกบ่ได้ครับผมเนาะเป็นคนที่บอกบ่ได้เฮาก็ลองเบิ่งหามีโชคมีดวงพอเที่ยงเคยเอาลงครั้งหนึงครับผมตัวเลขเพิ่นผิดแต้มเดียวครับผมเนาะผิดแต้มเดียวครั้งนั้น พอเที่ยงมาเที่ยวนี้ก็เลยได้เดินทางมาหาน้องกุหลาบอีกครั้งหนึงเนาะครับผมเนาะ ใส่เขียนให้แน่ตัวไหนตัวไหน อ๋อ <laughs>
เพิ่งกันเพิ่ง
เขียนตัวเลขซื่อๆเขียนตัวเลข
เห็นแล้วบ่ ฮะ
เขียนตัวหนังสือ
น้องกุหลาบกำลังเขียนค่ะท่านผู้ชม
แต่จะถูกรับตรงเอื่อยเลยนะ
เขียนชื่อ
นี่จะต่ำต่ำแล้วเพิ่นนี่บ่ จะถือเล็กเบอร์ เขียนชื่อ
เขียนชื่อก่อนครับท่านผู้ชมเนาะเขียนชื่อก่อน
เขียนชื่อให้ชมก่อนนะครับโอ้ตัวหนังสือคือเขียนงามแท้เนาะครับ
เลขออกตัวใดบัดนี้
ชื่อหยัง
กันตนาบุญธรรม
กันตนาบุญธรรม กันตนาบุญธรรมครับชื่อเพิ่นก็ม่วนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เขียนตัวใหญ่ โอ้ยห่วงเด้
พอเที่ยงเคยมาถ่ายทำกับน้องครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะตัวเลขงวดนั้นรู้สึกว่าผิดแต้มหนึ่งครับผมท่านผู้ชม พอเที่ยงเลยคิดถึงน้องเดินทางมาทั้ง อำเภอตาลสุมก็เลยแวะมาหาน้องกุหลาบเนาะครับผมเนาะแวะมาหาน้องกุหลาบ
ตัวใดนอเลข
เบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมตัวเลข ถามก็บอกว่าถือเด้อครับท่านผู้ชมต้องเขียนอย่างเดียวครับเขียนให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง
ครับผม <laughs> เพิ่นอายครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่น
มันจะเขียนตัวน้อยหน่อยเนาะ
เจ็ด
อายครับ
นี่อย่างนั้น
เจ็ด
185
เป็นเลข3ตัว
เลข 3ตัวแต่ว่าน้องเขียนตัวน้อยหน่อยครับท่านผู้ชมเนาะ
เลขจ้ะ
น้องเขียนตัวน้อยๆเพราะเที่ยงที่ถามก็ถามก็บ่ฮู้จักที่ถามเนาะ
คือบ่เขียนตัวบักใหญ่ เขียนตัวใหญ่ๆแบบนี้
185438เนาะพอเทื่องเนาะ
หนึ่งบ่
18เลข1หรือเลข7ล่ะฮะ
เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันเนาะแม่บัวเนาะ
แมน
185438บ่
เลขห้าหรือเลขหก
โอ้แมงวันคือหลาย
185
185 785ก็ได้ครับ
185 785บ่บ่แอม
ครับคุณพอเทือง
โอ้เด็กแปดนั่นละเด็กแปด
ครับ
เอายายลองบอกเพิ่นเขียนตัวใหญ่ๆเบิ่งยาย
เอาเขียนไหมตัวใหญ่ๆเด้อตัวใหญ่ๆสิใหญ่ๆนะ
ครับเขียน
ตัวใหญ่ๆนะเขียนไหม
เขียนใหม่เขียนตัวใหญ่ๆ
เขียนตัวใหญ่ๆ
<laughs> เขียนใหม่ครับท่านผู้ชม
เขียนใหม่
เขียนตัวใหญ่ๆ
เขียนตัวใหญ่ๆนั่น
เขียนตัวใหญ่ๆเลย
เออเขียนตัวใหญ่ๆมันจึงเห็นหงตาบ่
ตัวใหญ่ใหญ่
เออเขียน
เห็นหง
อืม
ใหญ่ใหญ่
แมนเอาตัวใหญ่ๆเลยนะ
เออเขียนตัวใหญ่
เพิ่นสื่อสารกับแม่เพิ่นเพิ่นถึงฮู้จักนะครับท่านผู้ชมเนาะ
เออเขียนตัวใหญ่ๆเออ เออเขียนตัวนั้นน่ะแต่ว่าตัวใหญ่ๆ
เขียนตัวนี้แหละลูกแต่ว่าเขียนตัวใหญ่ๆเอาตัวเอามาตั้งที่ เอามาตั้งที่
เออเขียนตัวบักใหญ่ๆ
น้องเพิ่นถนัด เขียนตัวน้อยเนาะครับท่านผู้ชมถ้าเบิ่งเพิ่นสิเขียนให้เบิ่งโอ้มือซ้ายพร้อม
เขียนทางซ้าย
มือใส่
เขียนมือซ้ายพร้อมครับท่านผู้ชม
อันใหญ่กว่านี้ตัวใหญ่กว่านี้
ตัวบักใหญ่อีก เออเขียนตัวใหญ่ๆตาเขาบ่เห็นเขียนตัวใหญ่ๆ
อ่ะเขียนเลยครับ
เอาซ้ำเห็นนะเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืมคือได้สี่ตัวเนาะบาดนี้
ตัวใหม่
ไอ้สี่ตัวนี่ครับท่านผู้ชม
บ่แล้วเขียนตัวบักใหญ่เขียนสองตัวนั่นนี่แต่ว่าเขียนตัวใหญ่ๆนั่นเขียนใส่เขียนใหม่เขียนใหม่นั่น
เขียนขึ้นจังสี่เดี๋ยวยายบอก
เขียนตัวเขียนสองตัวแต่ว่าเขียนใหม่
จังสี่
เออเขียน
จังสี่นะ
เอาเขียนใหม่เขียนไปหันนั่น
จังสี่ จังสี่นะลูก
เขียนใหม่
เออเอาง่ายๆสิเอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาหนาไหมลูก เนี่ยนี่นี่นี่ตัวใหญ่
นี่นะมันมาอย่างนี้ นี่มันสิพี่โทรศัพท์สิเต้
เอาลงพี่ เออ
ครับผมท่านผู้ชม
นั่นละต่อลงลูกตัวใหญ่คือกัน
แสด ง น้องเพิ่นเขียนหนังสืองานอยู่เลยครับท่านผู้ชมแต่เพิ่นเขียนตัวใหญ่บ่เป็นครับท่านผู้ชมเนาะ เขียนตัวใหญ่บ่เป็น แต่ว่าเขียนตัวน้อยนี่งามตัวหนังสืองามครับผม โอ้แสดงว่าเวลาเพิ่นไปโรงเรียนเพิ่นครูสอนก็สอนเป็นเขียนอาราบิกอีหยังจังซี่บ่
สอนจังซี่สอน ไปแบบปกตินี่ โรงเรียนรวม
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
เบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอา
เรียบร้อย อ้าว
นี่เหรอเนี่ย
<laughs>
เบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมว่าเป็นตัวใดเด้อ
อ้าว
หัวกลับกันครับท่านผู้ชมตัวหนึง
อ้าว
เลข7
<laughs> เลข7เลขนึงเพิ่นจะเขียนแนวนั้น
เลข 7 เลข7กลับหัว
จะเป็น 375กับ812ครับท่านผู้ชม ให้เพิ่นเขียนใหม่ครับท่านผู้ชมเขียนตัวใหญ่เพิ่นเขียนให้ตัวนี้เนาะ ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเอาเองครับท่านผู้ชม
นับเงินเพิ่นว่า
เออ
รับเงินเลยบ่
<laughs> โอ้โอ้ตัวนี้จะรับเงินเลยแม่นบ่โอ้เพราะว่าตัวนี้รับเงินเลยครับท่าน
โอ
รับ้เงินเลยเป็นบ่ลูก
ผู้ชม รับเงินเลยว่าซั่นโอ้ยเพิ่นสื่อสารกับแม่เพิ่น
ถือใส่สี่เบิ่งสี่เบิ่งสี่ตัวใด ตัวใด
375
แม่นบ่
ถูกบ่
ถือ
โอ้ย
ร้าน ถือกว่าซั่นครับท่านผู้ชมเนาะ
เพิ่นว่าถือค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าถือ
ถือแค่จังไดลูกถือ
<laughs>
ถือก
แค่จังไดถือแค่จังได
เออ
แค่จังไดลูก
นับเงินบ่ตัวใดตัวใดสิได้นับเงินนั่น นั่นน่ะตัวใดสี่เบิ่งสิได้นับเงินตัวใด
ตัวไหนสิได้รับเงิน ตัวนี้
มีโสตัวเก่า
สองตัวสองชุดครับ
ทั้งสองชุด
สองชุดนี่ละสองชุดนี่ละครับท่านผู้ชม
สองชุดนี่ล่ะ
สองชุด
812กับ753เนาะเอา375ครับผมท่านผู้ชม
หันออก12
812กับ375กับโบแน่ได้ครับท่านผู้ชม หนึ่งหันออก12ออกไปแล้วอาจจะออกเป็น21จังสี่ก็ได้เป็นตัวกลับของน้องก็ได้เนาะ
แต่ชุดแรกนี่บ่แม่นแม่นบ่พอเทืองหรือกันไว้หรือจังได
บ่แมนบ่แมน บ่ฮู้คือกันแต่ว่าเพิ่นเขียนให้ชุดนี้บอ
แต่ว่าเพิ่
เพิ่นสิ
กว่าให้เขียนตัวใหญ่
นว่าเพิ่นมักชุดนี้
มักตัวนี้บ่อีหล่า
มัก
เพิ่นมักชุดนี้
มักตัวนี้เนาะ จังซี่อยู่บ่โอ้ยนั่น
375
นาน นานนานเยี่ยมเลยว่าซั่นครับ <laughs> ถูกแล้ว
<laughs>
ถือแล้วค่ะท่านผู้ชมได้นับเงิน
ถูกแล้ว
ได้นับเงินครับท่านผู้ชมเฮ็ด
เพิ่นว่า นับเงินเนาะค่ะเนาะ
อืม
มือจังไดดอกได้นับเงินเนาะ
ครับผม
เลขชุดสองชุดนี่แหละครับสิได้นับเงินว่าซั่น เอา
ครับ
ลองไปพิจารณาเบิ่งเอาเองครับท่านผู้ชม เนาะ
อืมครับครับพอเทือง
เพราะว่าเคยมาหาน้องเคยได้เฮ็ดคลิปน้องไปครั้งหนึงครับท่านผู้ชมแต่นานแล้วเห็นตัวเลขนั้นสุยแค่แต้มเดียวพอเที่ยงก็เลยอยาก เอาไปแบ่งปันให้ท่านผู้ชมแฟนช่องพอดีแวะเข้ามาก็เลยมาพ้อน้องกุหลาบพอดีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็เลยต้องขอคลิปเพิ่น เพื่อว่าเพิ่นบอกตัวเลขเพิ่นว่าตัวนี้ละ375กับ812นี่ล่ะสิได้นับเงินว่าซั่น
ครับ
นี่ละสิได้นับเงิน
น่านซี่อยู่นี่ครับผม โอ
ถือว่าซั่น
้แน่นอนแน่นอน นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับผมพอเที่ยงกายแค่มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางสิเด้อครับท่านผู้ชมน้องกุหลาบเพิ่นเป็นเด็กพิเศษเพิ่นบ่สามารถที่จะเว้าได้ครับผมเนาะแต่ว่าเพิ่นก็สามารถเขียนได้เพราะว่าเพิ่นได้เข้าโรงเรียนอยู่ ก็กรุณาเขียนคอมเมนต์แบบสุภาพด้วยเด้อครับท่านผู้ชมเนาะคอมเมนต์กันแบบสุภาพนะครับผมไผมากกะค่อยเบิ่งค่อยเอาไปพิจารณาเองครับผมบ่มากกะบ่ว่ากันครับผม เพราะว่าของน้องเคยมาเอางวดหนึงกะปรากฏว่าเฉียดไปแค่แต้มเดียวพอเที่ยงก็เลยเดินทางมาอำเภอตาลสุมเราก็ต้องแวะมาหาน้องอย่างสินะครับท่านผู้ชมเนาะก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองครับผม812กับ375
ขอบคุณครับน้องกุหลาบขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ น้องกุหลาบขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบใจจ้าขอบใจจ้า
ค่ะ